6ได้เลข6นี่อะไรนะ การเสียสละการให้การเรียนการรักษาใช่ไหมช่วยเหลือคนอื่น
อาจารย์
นะ
เมื่อกี้อาจารย์
เลข3โอนได้สิ
อาจารย์ตัด ยังไม่มีใครไปแยง
ฮะไอ้3ยังไง3 6 9นี่ไง
หมายไม่ได้ใช่ไหม
นี่ไง เนี่ย
ลูกไม่ได้
ฮะ
แล้วรูปสี่เหลี่ยมอาจารย์ไปแค่ไหน
สี่เหลี่ยมอ่ะ อ๋อสี่เหลี่ยมนี่มันคือว่ามันต้อง สามเหลี่ยมนี่กลมเนี่ยคือว่ามันเรามีติดตัวมาแล้วสามเหลี่ยมเนี่ยคือว่าเราต้องฝึกฝนสี่เหลี่ยมเนี่ยเราคล้ายๆว่า เราต้องอะไรนะเราต้องเป็นอย่างกับเราหมอเนี่ยมีหมออะไรบ้าง
มันเป็นพรสวรรค์ของเรา
แพทย์นี่มีแพทย์ ใช่ใช่อย่างกับเรายกตัวอย่างอาชีพหมออาชีพหมอนะ หมอนี่หมออะไรหมอสัตวแพทย์หมอรักษาสัตว์ใช่ไหมหมอฟัน หมออะไรนะหมอกระดูกนะหมอแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนอะไรเนี่ยคือว่าหมอเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็จะเนี่ยมันคือว่าเลข3เนี่ยคล้ายๆว่าบางครั้งมันต้องโฟกัสอะไรไปให้ อะไรนะคือว่าอาชีพนั้นๆเลยหรือว่าอะไรเนี่ย
ต้องฝึกฝนจนชำนาญ
ต้องฝึกจนชำนาญเลยต้องให้จริงจังเลยอย่างเงี้ยอย่างการพูดเรามาดูอย่างกับ3นี่เขามีเยอะเนี่ยสมมติการเขาต้องฝึกฝนเรื่องการพูดจะอันนี้เขา มีมาแล้วใช่ไหมอันนี้ก็ต้องฝึกฝนหนักหน่อยอันนี้เขาต้องพูดเยอะๆเลยพูดน้ำไหลไฟดับเลยพูดตลอดเลยหรือว่าอะไรบางทีความคิดเขาอยากจะพูดนะแต่บางทีเวทีที่นี้ไม่ใช่ที่ไม่มีพี่เลี้ยงเคยสั่งสอนอะไรนะคือว่าบางทีเนี่ยมันไม่ใช่เวทีของเขาแต่ถ้าไปอยู่เกาะพะงันนะโอ้โหรับรองนั้นนะเวทีของเขาของเขาทั้งเกาะเลยใครจะเข้ามาก็ต้องผ่านด่านนี้ก่อนนะอย่างเงี้ยคือว่าคล้ายๆว่าคนเราบางทีเลข3เนี่ยต้องมีสแตนของตัวเองมีเวทีเป็นของตัวเองถ้าเลข3เนี่ยถ้าเราไม่มีที่มีเวทีเป็นของเราเองนะนักร้องอ่ะ เสียงดียังไงนะไปร้องข้างถนนดีแต่นะคนเดินไปเดินมาก็เมื่อยเฉยแต่พอมันได้ขึ้นเวทียิ่งเวทีใหญ่ยิ่งคนเป็นหมื่นเป็นแสนปุ๊บมันหลับหูหลับตามันร้องก็จริงก็ไม่เพราะอะไรหรอกแต่คือว่ามันมีเวทีมันแสดงเต็มที่ของมันเลย
มันเป็นที่ที่ใช่
มันเป็นที่ที่ใช่ถูกแล้วนะถูกแล้วอันนี้นะ อันนี้คือว่าเข้าใจป่ะเลข3อันนี้โอเคเมื่อกี้เรามาคุยเลข6 3เนี่ยโอนให้เลข6ได้ โอนให้เลข6ได้เลข9ได้นะ เลข5ได้เลข7ได้เลข6เนี่ย พอโอนมาเลข6มันมีปุ๊บเป็นไง เดี๋ยวเราจะบอกนะเส้นนี้เป็นเส้นปัญญาก็ปัญญาเกิดพอดีเนี่ยคือว่าเสียสละมานี่เสียสละไปเท่าไหร่1,190บวกอะไรที่เรียนตอนนี้500หรือว่าอะไร เป็นอะไรนะ1,500หรือว่าเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นไงปัญญาเกิดเลยมานี่อ๋อได้เข้าใจเลยได้เข้าใจตัวตนขึ้นเยอะเอ๊ะทำไมเราถึงมาชอบอะไรเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเป็นอะไรแล้วก็มาไปไหนอ่ะบางทีเราได้ก้าวนี่นะเจอพระอีกละหนีไม่พ้นเจอวัดอีกมาเรียนอะไรก็กับพระกับเจ้ากินก้นกุฏิวัดกินก้นกุฏิวัดอะไร กินข้าวก้นบาทอะไรเนี่ย369อะไรเนี่ยก็เข้าใจไหมโอเค เลข2นี่โอนให้เลขไหนบ้าง1เลข3เลข5เลข8ให้เลขไหนไม่ได้เลข7กับเลข9 เลข4 7 1 5 6เลขอะไรนะ3กับ9ให้ไม่ได้ เลข7ก็เหมือนกันโอนให้ได้4 1 8 9 5 3เลขอะไรนะ2กับ6ให้ไม่ได้ เลข8ก็7 9 4 6 5 2แต่1กับ3ไม่ได้ เลข9ให้8 7 6 3 3 6แล้ว5 1เลข2 4ให้ไม่ได้ สมมติเนี่ยตอนนี้เขามีเลข9เยอะแต่เขาจะมาให้เลข4ได้ไหม ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีเส้นมันไม่มีเส้น เนี่ยเห็นไหมไม่มีเส้นเลข9โอนไม่ได้ตอนเลข8เลข8นี่โอนได้อยู่นะ โอนได้ เข้าใจไม่เข้าใจ แต่มาว่าไม่เข้าใจเลยเงียบกริบเลย
เลข8ที่โอนให้ใครได้บ้าง
เลข8นี่ให้ได้1ตัว1ตัว6ตัว1ตัวแล้วก็นี่ตัวนี่ตัวแต่เลข1กับเลข เพราะว่ามันไม่
โอนแล้วค่าเลขมันจะเปลี่ยนไปไหมคะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนสมมติว่าใครเลข1เยอะๆบ้างเดี๋ยวยกมือสิ เลข1เลข1เยอะๆเลข1มี3ตัว4ตัว เลข1เรามีเยอะนะสมมติว่าสมมติ1มี1วง2วง3วง4วงแต่เลข2เนี่ยเราไม่มี เลข2ไม่มีแล้วก็เอา1เนี่ยมาให้เลข2ทับวง1 2นี่อะไรนะ อ่อนน้อมถ่อมตัวไปที่ไหนก็อย่าแข็งไปอีโก้อย่าเยอะทิฏฐิอย่าแรงอย่างกับเรามาที่นี่ไหนๆมาแล้วบางทีมันก็ต้องยอมละอะไรนะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วไหนๆมาถึงตำหนักละเสียตั๋วเครื่องบินมาเสียค่าเรียนมาเสียอะไรมามันต้องอ่อนน้อมถ่อมตนมันต้องยอมละคือว่าพอยอมปุ๊บเป็นไงบ้างเราถึงจะได้ยอมแล้วยังไงเหมือนกับฝาเราเปิดแล้ว เราได้รับความรู้อะไรใส่เข้าไปเราไปมีครอบครูมีอะไรครูเราปิดไว้อยู่แต่พอเราอ่อนน้อมถ่อมตนเราบอกครูไว้ขอมาหน่อยเถอะไอ้ทิฏฐิตัวกูของกูอีโก้เนี่ยขอเอากองไว้ก่อนครูทั้งหลายที่เรามีอยู่เนี่ยเราเชิญท่านออกไปนั่งนั่นน่ะตรงนั้นน่ะเนี่ยหลวงพ่อบางทีนะเวลาเรารักษาคนไข้เนี่ยบางทีมีนะ เจ้าเวรเจ้ากรรมเขามาตามมาเกาะมาด้วย ถามมีคนถามหมอลีว่าเอ๊ะเราจะเคลียร์ยังไงหมอลีว่า เราก็พูดในใจก็เลยว่า เรากับคนนี้เรามีหน้าที่ที่จะต้องมาดูแลรักษาคนนี้แต่คุณกับคนนี้เป็นเจ้ามีเจ้ากรรมนายเวรกันอะไรกันอาฆาตพยาบาทกันเราไม่ได้เกี่ยวนะเราขอเชิญคุณออกไปนั่งไกลๆก่อนมีโต๊ะนั้นนะเชิญออกไปนั่งกัน นั่งตรงนั้นก่อนเดี๋ยวฉันช่วยรักษาคนนี้เสร็จแล้ว คุณจะกลับมาไม่กลับมานั่นน่ะอันนั้นเป็นเรื่องของคุณเองนะไม่ใช่ตัวฉันนั่นนะเพราะไม่งั้นนะเราไม่เชิญออกไปปุ๊บเรารักษาเขาหายปุ๊บโอ้เขาแขนยกไปขึ้นพอเรารักษาแขนเอ้ยเขาแขนดีแล้วเอาแขนเรามาตรงนี้แล้วไอ้เจ้ากรรมมันวิ่งมาเราละทำนองนี้แหละนะอันนั้นอาจารย์ดีสูตรอาจารย์ดีก็เหมือนกันการโอนก็เหมือนกันเนี่ยบางทีเราต้องอะไรนะโอนไปให้เลขที่มันเลขตัวเราของเราเข้มแข็งกว่านะเลขที่โอนให้ได้ทุกตัวนี่เลขอะไร เลขห้า เลขห้านี่มันอะไรนะมันอยู่ตรงกลาง นะ เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะเลขห้า มันไปได้หมดเลยไปได้ทุกตัวเลยนะ เลขห้านี่คืออะไร
หัวใจ
คือว่าใจนะ ใจ ใจนี่ภาษาบาลีว่าอะไรมโน มโนแปลว่าใจหรือว่าอะไรนะเราได้เคยได้ยินที่พระท่านสอนบ่อยๆไหมมโนบุพามโนธรรมามโนเศรษฐามโนวายาเนี่ยนะใจเป็นประธานใจเป็นหัวหน้าใจเป็นใหญ่ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ นี่แหละที่จริงเคล็ดลับรหัสชีวิตเนี่ยเราเรียนจบไปแล้วนะอาตมาทำแทนไม่ได้ อะไรนะมีอะไรแฟน ทำแทนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้นะเนี่ยคือว่าต้องทำเองเพราะว่าใครมาทำแทนไม่ได้แต่แฟนก็ทำมาได้พ่อแม่ก็ทำแทนไม่ได้ต้องทำเองหัวใจเนี่ยว่าใจเป็นใหญ่ใจเดียวเราสั่งใจสั่งมาเนี่ยต้องของอริสมัน ใจ สั่ง โลโซไม่ใช่อริสมันนะอาตมาจำ